วันนี้ไปงานภูเก็ตครับ ก็แอดมินก็ขอคลิปนี้มานะครับ นิดหนึ่งไม่ได้ สนใจอะไรหรอก แต่มันต้องพูดแค่นั้น เพราะว่า พอไม่พูดอะไรเลย พอพูดก็รู้สึกว่าเฮ้ยมึงให้ค่าเราหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยไม่ได้ให้ค่านะบอกเลย แต่แค่จะอธิบาย มันมีอยู่คลิปหนึ่งครับ เพจอ่า อีกี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ จะเป็นตัวตนจริงหรือตัวตนปลอมหรือเพจปลอมอะไรก็สร้างขึ้นมาแต่อยากจะอธิบายกับเพจนี้นะครับที่เอาคลิปผมไปลง ผมว่าการนัดมุกของผมเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมชาติลิเกก็เป็นแบบนี้ แล้วคุณจะบอกว่าผมไปบังคับให้ก๊อตไปพูดแบบนั้นผมว่าอันนี้ผม save คุณก๊อตเหมือนกันนะครับผมมองว่าการที่บอกมุกอะหน้าเวทีหรือว่ามุกที่เขาพูดไปวันนั้นอะมันเป็น อ่าเป็นการที่เขาได้แสดงความความที่รู้สึกว่าเอาใจแฟนคลับข้างหน้าตรงนั้นโดยที่ประสงค์เขา มันอาจจะกระทบหลายๆท่าน ผมคิดว่าเขาก็อัดคลิปขอโทษแล้วแล้วผมไม่สามารถที่จะไปบอกได้ว่าเฮ้ยเล่นมุกแบบนี้นะแบบนี้นะเพราะผมไม่ใช่ตลก คุณก็เป็นตลก ผมสามารถแค่วันนั้นที่อธิบายหนึ่ง คุณต้าสาธุ เพลงวินเนอร์คุณเต้ย คุณก๊อตเขาต้องทำงานด้วยกันผมเป็นคนวางสคริปต์เรื่อง ไม่ได้เรื่องการพูดผมวางสคริปต์เรื่องการที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าจะให้ขึ้นไป อ่าประมาณ feel ฮันแบบจีบพี่แพรวพราวแล้วก็ ร้องเพลงสวยขยี้ใจด้วยนะแล้วก็ขึ้นไปเปิดตัวด้วยแวนฟอร์ วันนั้นคุณเต้ยขึ้นไม่ทันด้วยแล้วก็ไม่เป็นไรก็แก้สถานการณ์ด้วยที่ว่าร้องเลยร้องเลยถ้ามันพลาดพี่ก๊อตตบมุกเลยนะจำได้ใช่ไหมแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ผมว่าการที่เราคุมโชว์อะ วันนั้นมันมันมันกระทันหันมันไม่ได้มีการซ้อมเรารู้สึกว่าเอาแค่ย่อๆเราเลยต้องอธิบายว่าเขาลืมไหมอะไรไหมการที่ไปบอกมุกอะผมว่า เขาเก่งกันอยู่แล้วไม่ต้องไปบอกมุกหรอก เราจะไปบอกให้มันเป็นการเสียดสีไปทะเลาะผมไม่ไม่อะไรใครอยู่แล้วเหมือนหลายๆอย่างช่วงเนี้ยผมเข้าใจคนมัน ประสงค์ที่ว่าไม่ชอบหรือไม่อะไรก็ตีโพยตีพายไปทางอื่นแขวะบ้างอะไรบ้างทางนู้นทางนี้ก็แล้วแต่ความคิดแต่ที่ผมอัดคลิปเนี่ยผมต้องพูดไงเพราะผมรู้สึกว่า พอแฟนคลับแอดมินผมบางท่านส่งมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องพูดบ้างแหละเพราะเดี๋ยวคุณจะได้ใจไปนะครับ เออหลายๆอย่างแค่นั้นก็จะพูด จะพูดเฉพาะที่มันประเด็นหลักๆไม่พูด หลายๆประเด็นที่มันเล็กๆน้อยๆผมว่า มันในวันที่ผมแย่ๆผมทุกข์ผมไม่มีกินสิ่งตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นแรงผลักดันให้ผม มีกินเลยเพราะผมมองว่าคนที่ผมแคร์ที่สุดคือผลงานที่ผมทำ แค่นั้นแต่บางท่านที่การโชว์ครั้งนั้นไปโดยที่คุณก๊อตอาจจะพูดอ่า พาดพิงหนึ่งใครหรือว่าผมว่าประสงค์เขาไม่มีอะไรหรอกแต่ถ้ารู้สึกว่ามันกระทบ ขอโทษแทนคุณก๊อตอีกครั้งนะครับ อ่าแต่ผมว่าทุกอย่างมันคือผลงานด้านหน้าเวทีบางอย่างที่บางคนเขาเล่นไปมีหยาบบ้างโลนบ้างไม่ดีบ้างทุกครั้งที่ผมเล่น เสร็จผมจะพูดตลอดว่าถ้าผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยณที่แห่งนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือตลกนะครับแต่วันนั้นคุณก็ออกมาพูดแล้วถ้ามันไปกระทบหลายๆเออกระทบใครหลายคนก็ต้องขอโทษแต่ประสงค์จะบอกว่าผมไปบอกมุกอะไรนี่ผมว่าต้องปกป้องตัวเองไหมถูกครับ ผมถามหน่อยว่าคุณทำงานมา เวลาคุณคุมงานเนี่ยแล้วคุณเล่นด้วยอ่ะ คุณไม่บีบงานก่อนขึ้นไม่ย้ำหรอไม่มีหรอกเพราะเราไม่ได้ซ้อมเลยต้องบีบ เพราะบางคนเขาก็โชว์ร้องเพลงแล้วเขาอาจจะลืมก็ได้ เราเลยต้องรีบ ออกมาว่าจำได้ไหมอะไรได้ไหมเพราะเขาจะขึ้นวันนั้นนะเพราะผมต้องไปลงไปข้างล่างไปเอาของเอาตุ๊กตามาเซอร์ไพรส์นางเอกวันนั้น ที่พูดนี่คือความจริงหมดไม่ได้มาแก้ตัวนะครับแต่พูดในมุมของตัวเองบ้าง คนทำงานอ่ะ แล้วเราไม่ได้ซ้อมมันก่อนถึงบีบกันแล้วอ่ะแต่ความกังวลเรากลัวว่าเขาจะจำไม่ได้ ก็เลยผ่านมาจำได้ใช่ไหมครับ ผมใช้บอกว่าคุณต้องเล่นมุกต้องพูดมุกแบบนี้นะมันไม่มีใครที่จะไม่ซ้อมและจะมาจำมุกได้ไม่มีหรอก นอกจากที่ว่าเขามีความสามารถของเขาเองเขาจะไหลเขาไปเองหน้างานคือไหลหมดนะครับ เราสดๆกันเลย มีแค่ ขอแค่ว่ามีเพลงนี้นะตามสคริปต์แบบนี้แบบนี้นะไม่มีการไปบอกมุกให้พูดอะไรกันทั้งนั้นแหละมันอยู่หน้าสคริปต์ อยู่ที่หน้างานว่าเขาจะเล่นกันแบบไหน นะครับ อืมผมว่าการทำงานอะโชว์แต่ละคนอะถ้าได้ซ้อมก่อนมันโอเคแต่นี่มันไม่ได้ซ้อมเพราะต่างคนต่างมาเจอกันนะครับ ก็แค่นั้นแหละครับแต่ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ที่ลงผมหรือว่าอะไรผมไม่โกรธหรอก แต่ถ้าไม่ชอบกันก็อย่าทำร้ายกันดีกว่า ผมว่า ไม่รู้ดินะ อืมขอบคุณนะครับขอบคุณมากแต่ถ้าซันพูดผิดพลาดการใดขอประทานอภัยครับ ถ้าขอพูดบ้าง วันนี้เรามีงานเดี่ยวครับมีงานที่อ่า จังหวัดภูเก็ตแล้วกันนะครับจังหวัดภูเก็ตอ่าวันนี้เลยพาแม่มากินข้าวครับไปกับแม่ครับแล้วก็ไปกับ อ่าที่ค่ายด้วยยุงข้าวนะครับนี่ ไปกับแม่ครับ นะครับแม่ไปด้วย นอนหนึ่งคืนครับแล้วกลับมาพรุ่งนี้พอพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเก้ามีงานกับนางเอกนะครับวันนี้ไม่ได้ไปนางเอกครับไปคนเดียวครับ นะครับก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ภูเก็ตเนี่ยเป็นจังหวัดทางทางภาคใต้นะทางภาคใต้นะครับใครที่อยู่ทางภาคใต้นะครับวัดฉลองงานที่วัดฉลองนะครับก็ไปเจอกันได้นะครับไปเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับไปกับแม่ครับ เดี๋ยวเจอกันที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไลฟ์สดหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ไปก็เจอวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ก็ก่อนไปก็มา กินข้าวนี่ผมไม่เคยอัดคลิปแบบนี้เลยนะเพราะแม่ไม่ชอบให้อัดคลิป
เปลี่ยนจากนี่มานี่แล้ว อันนี้คือไม่ได้เอา
อ๋อลูกค้าไม่ได้สั่งข้าวเปล่าต่างหาก
ครับ
อ๋อ
นะครับ กับข้าวร้านนี้อร่อยนะครับ กินอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีต้มนะครับเพื่อไว้สดเพราะคอแห้งมากลำพังเสียงแห้งอยู่แล้ว ทุกคนครับตรุษจีนคือวันนี้หรือวันที่ยี่สิบเก้าไหม นะ วันนี้เหรอ วันนี้แต่เดี๋ยววันวันนี้แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราวันนี้เขาไหว้เจ้ากันนะบางท่าน แต่พรุ่งนี้เราจะใส่ชุดแดงนะครับผมนัดกับนางเอกไว้ละ นะครับทุกท่านใส่ชุดแดงมานะถ้าพรุ่งนี้ใครมาชมงาน เจอนะครับที่วัดฉลองครับวันนี้ครับผมบินไปครับ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปเจอกันครับขอกินข้าวกันครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ก็ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับภูเก็ตครับกำลังเดินทางครับแต่เรามีข่าวดีครับ เรามีงานที่เดียวกับนางเอกเลยนะครับหลวงพ่อจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นางเอกนางเอกน่าจะเล่นก่อนเรานะ หมอลำแพรวพราวก่อนหนึ่งคืนแล้วก็ลิเกต่ออีกหนึ่งคืนนะครับลิเกคอนเสิร์ตด้วย นะครับพ่อได้ทำสัญญาแล้วนะครับพบกันแน่นอนที่จังหวัดนครสวรรค์วัดอะไรเดี๋ยวลงรายละเอียดให้ดูนะครับ ตอนนี้ครับฝากถึงคุณธนาธรนะครับผมเอาแฟนคุณมาเดินทางนะครับ เอามาดูแล เหมือนพาแม่ไปเที่ยวด้วยครับภูเก็ตครับ นะครับวัดฉลองเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ ยังไงก็ เดี๋ยวซานอาจจะไลฟ์สดก่อนขึ้นเวทีแล้วกันนะครับ ทักทายทุกคนนะครับขอทุกคนมีแต่ความสุขที่แต่สิ่งดีๆนะครับ detail รายละเอียดอะไรที่ แอดมินแฟนเพจซันลงนะครับก็คือซันได้อธิบายหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมปล่อยวางนะครับทุกคนครับแต่บางเรื่องอาจจะไม่ปล่อยก็จะยกตัวอย่างมาพูดถ้ามันแบบ หนักๆจริงๆจะพูดนะครับแต่ณตอนนี้บอกได้เลยว่ามีความสุขมากตอนนี้ มีคนถามหลายท่านมากเจ้าภาพนะครับทั้งหมอลำทั้งลิเกเลย มันเป็นเป้าหมายที่เราตั้งใจที่รู้สึกว่ามันมีสิ่งลิเกเราไปด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะ แจนครับ